ปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เกษตรศาสตร์ครับผม
มะพร้าวเป็นผลไม้ที่นิยมกันอย่างมากในบ้านเรา คุณสมบัติเด่นของมะพร้าวก็คือ สามารถนำส่วนต่างๆ มาทำเป็นประโยชน์ใช้สอยได้ ไม่ว่าจะนำมาทำเป็นอาหารคาวและหวาน รวมไปถึงการผลิตน้ำมันมะพร้าวนำมาทำเป็นน้ำกะทิและน้ำตาล ยังรวมไปถึงการทำสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ขึ้นมาใช้สอย นอกจากนี้มะพร้าวยังถูกส่งออกไปยังต่างประเทศ เป็นหน้าเป็นตาของประเทศเราอย่างจริงจัง สร้างรายได้เป็นแสนบาท ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
คุณผู้ชายครับคุณผู้ชายทำอะไรอยู่ครับ
ครับอ๋อกำลังคัดเลือกมะพร้าวไปเพาะพันธุ์ครับ
อ๋อนี่น้องนุใช่ไหมครับน้องนุสวัสดีครับผม
ครับอ๋อสวัสดีครับ
น้องนุเชิญใกล้ๆผมก็ได้ครับผม
ครับ
น้องนุครับผมมาจากรายการเกษตรซ้าดครับผม
อ๋อครับ
อย่างแรกที่ทราบมานอกจากน้องนุเนี่ยจะเพาะพันธุ์มะพร้าวขายแล้วเนี่ย
อ่า
น้องนุยังอายุ18อยู่เลยใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ทำไมอายุ18มันควรจะไปเตะบอลเล่นวิ่งเล่นหรือว่าเตรียมตัวเข้ามหาลัย
อ่า ครับก็คือเดิมผมเป็นความชอบในด้านของเกษตรอยู่แล้วแล้วก็อยากจะช่วยเหลือพ่อแม่ด้วยสร้างรายได้
ทำไมครับ คือพ่อแม่ทำการเกษตรอยู่แล้ว
ใช่คือคุณพ่อทำสวนมะพร้าวอยู่แล้วแล้วทีนี้ผมก็มาต่อยอดในเรื่องของทำเป็นต้นพันธุ์
ครับผม อ๋อเดี๋ยวเท้าความย้อนไปนิดนึงครับผมตอนนี้ยังเรียนหนังสืออยู่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับตอนนี้ยังเรียนอยู่เรียนจบม.6
เรียนที่ไหนครับผมเข้ามหาลัยยัง
แล้วครับที่เบญจมาครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็เข้าต่อที่ลาดกระบัง
เอ็นติดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
โหเก่งมากๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เรียกว่าเป็นอาชีพเสริมหลักเลยไหม
ใช่ครับเป็นอาชีพเสริมหลักเลย
<laughs> เป็นอาชีพเสริมที่ทำอยู่ที่บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยก่อนหน้าที่คุณนุชจะเข้ามาเนี่ยคุณพ่อเขาจะขายลูกมะพร้าวใช่ไหมฮะ
อ่าขายเป็นลูกสดแล้วก็ถ้ามะพร้าวแกงก็ขายเป็นลูกแห้งเอาไปทำน้ำกะทิ
อ๋อ ก็คือคุณผู้ชมครับลูกสดนี่ก็เอาไปขายเป็นน้ำขายเป็นเนื้อ
อ่าใช่เอาไปทำเป็นน้ำแล้วก็ทำพวกมะพร้าวเผามะพร้าวเจียนอะไรแบบเนี้ย
ครับผมอ๋อแต่ว่าถ้าเป็นลูกแห้งเนี่ยก็เอาไปทำน้ำกะทิหรือว่าน้ำมันมะพร้าว
ครับ อ่า ใช่ใช่ครับ
ครับผมแต่ว่าหลังจากที่ คุณนุเข้ามาเนี่ยทำไมถึงจะต้องเข้ามาเปลี่ยนแปลงพ่อให้มันมีการขายพันธุ์เพิ่มขึ้นมาด้วยครับ
อืมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือ เราคือตอนนั้นในช่วงนั้นเนี่ยมีน้ำท่วมด้วยแล้ว
ปี54ใช่ไหมครับ
เออใช่ตอนปี54น้ำท่วมก็เลยพ่อค้าเนี่ยมาซื้อสินค้าไม่ได้
ครับผม
ก็เลยเหลือเยอะ
อ๋อแต่สวนเราไม่ได้ท่วม
ใช่ครับสวนไม่ได้ท่วมแต่ว่าพื้นที่โดยรอบมันท่วมก็มาไม่ได้ผมก็เลย
อ่า
เอามาคิดวิธีในการเพิ่มมูลค่าโดยการเพาะเป็นต้นพันธุ์ แล้วก็เปิดตลาดออนไลน์ขาย
อืม
ซึ่งช่วงแรกเนี่ยมันก็ขายไม่ได้หรอกครับ
อืม
ผมก็เลยไปต้องไปศึกษาวิธีใหม่ว่าการเพาะมะพร้าวนี่ต้องทำยังไงต้องมีเทคนิคยังไงแล้วก็ใช้การตลาดยังไง
ครับผม หาความรู้จากไหนครับผม
ก็ศึกษาในอินเทอร์เน็ตบ้างแล้วก็ซื้อหนังสือมาอ่านเองแบบ
ครับ การเพาะต้นพันธุ์เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะคือหมายความว่าการเพาะต้นพันธุ์ก็คือเอาลูกมะพร้าวมาแล้วทำให้มันโตขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วขายต้นพันธุ์
อ่าใช่ครับ
มันก็เป็นการว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราขายลูกมะพร้าวไม่หมดเราก็ขายต้นพันธุ์ก็ได้
อ่าใช่ครับ
อ๋อเป็นการทำอย่างนี้แล้วการตลาดนะครับมี ความพิเศษของมันคืออะไรครับที่คุณทำ
ทำการตลาด
ที่พ่อไม่ได้ทำ
ก็คือผมจะทำการตลาดแบบออนไลน์ก็คือลงขายใน
อืม
ทำแฟนเพจแล้วก็ทำเว็บไซต์ลงขายในเว็บไซต์
ครับผม อืม
แบบเนี้ยครับแล้วก็ใช้ กลยุทธ์ในการตลาดในการดันเพจให้มันติด top 3ในของ Search Engine Google เพราะว่าพอเวลาลูกค้า search เนี่ยจะเจอของผมก่อนเลย
ดันยังไงอ่ะผมอยากรู้เนี่ย
แล้วก็ต้องใช้หลักในการทำ SEO
SEO คืออะไรครับ
คือ Search Engine Optimization
ครับผม
ก็คือมันจะเป็นการทำให้บอทของ Google เนี่ยรู้ว่าเพจของเราเนี่ยคือขายมะพร้าวนะ
อ่า
คือขายพันธุ์มะพร้าวถ้าลูกค้า search จะเจอเลยก็จะมีเทคนิคอย่างเช่นการติดแฮชแท็ก
อ๋อ
ประมาณนี้
เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ครับ แล้วก็การเวลาเราโพสต์ข้อมูลเนี่ยให้เราใช้เป็นตัวหนังสือเขียนบอกว่าของเรานี่คือพันธุ์มะพร้าวให้บอท
อ่า
Google รู้อะครับ
คุณผู้ชมครับ คือคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่มันแตกต่างกันตรงนี้ครับคนรุ่นใหม่สามารถก้าวทันเทคโนโลยีได้นะครับผมแล้วก็สามารถทำการตลาดให้สุขภาพของคุณพ่อแล้วก็การที่เราเขาว่าปลูกต้นพันธุ์เองนะครับผม
ครับ
สุดยอดมากๆครับผมแล้วพอตอนเนี้ยที่สวนเราเนี่ยมีมะพร้าวกี่พันธุ์ขายกี่พันแล้วก็ปลูกเท่าไหร่
อ่า อ๋อก็ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็มีสามมีสี่แบบ
สี่แบบ
มีมะพร้าวน้ำหอม
ครับผม
แล้วก็มะพร้าวแกงจะแบ่งเป็นสามแบบก็มีจัมโบ้
จัมโบ้
กลมกลาง
กลมกลาง
แล้วก็พันสวี
พันสวีนี่คือขายต้นหมดเลย
อ่าใช่ครับแล้ว
ขายต้นเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าน้ำหอมต้นละ35 บาท
35 บาท
มะพร้าวแกงก็จะมี45ลูกใหญ่ก็เป็น55
อืม
ครับ
คือมะพร้าวแกงเนี่ยถ้าเกิดจะมองง่ายๆก็คือจะสูง
อ่าจะสูงกว่าจะสูงกว่าครับเพราะว่าอย่างพันสวีเนี่ยจะให้ผลผลิตที่ประมาณต้นเมตรครึ่ง
ต้นจะใหญ่กว่า ครับ
มะพร้าวน้ำหอมประมาณ50 เซนเท่านั้น
ให้เซนก็ให้ได้แล้ว
ใช่ครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเรารู้แล้วว่าที่นี่มีกี่พันนะครับมีทั้งหมด4,000นะครับต่อไปเราจะไปศึกษาว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงและทำยังไงขายยังไงนะครับผมรบกวนน้องนุด้วยครับผมพาไปหน่อยฮะ
ครับ
จะเก็บลูกนี้ก่อนไหมฮะ
อ่า
จะสอยลูกนี้ก่อนไหมครับ
อ่าสอยก่อนก็ได้ครับ
อ่าฮะรบกวนด้วยครับดูวิธีการสอยไปด้วยเลยนะฮะ
อันนี้คือสอยก็คือต้องเลือกลูกที่มันเป็นสีมันปูคือ
สีมันปูเหรอครับมันปูนี่คือสีไหนครับผม
มันปูเนี่ยสีน้ำตาลออกน้ำตาลนิดนึง
อ๋อเพราะว่า
ครับ
ลูกพวกนี้คือลูกที่จะมา
ใช่
ปลูกต่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่า
ลูกเขียวๆนี่คือเอามากิน
ถ้าเขียวๆเลยมันจะช่องมันจะอาจจะเน่าได้ถ้ามาเพาะเนี่ยเพราะมันยังไม่แก่พอ
อ๋อ โอเคนี่เป็นความรู้ใหม่นะครับผมขออนุญาตครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ยครับ ลูกสีมันปูเลย โหอันนี้ครับเอาไปทำพันธุ์ได้
ใช่ครับมีทำได้แล้วครับก็ฝานหัวออกเพราะว่ามันจะได้งอกง่ายขึ้น
แล้วก็ตัดออก ฟันหัวออก ครับผมแล้วก็วางลงบนแกลบ
เป็นขี้เถ้าแกะเผา
นี่เท่า
ครับ
เรียบร้อยตัวเอง
ใช่
เดี๋ยวมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแหละเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับโหนี่ยังไม่ทันจะคุยเรื่องอะไรมากมายเลยเนี่ยกะจะลาซะแล้ว
<laughs>
กะลา
อ๋อกะลากะลาไปเลย
กะลาไปแล้วไปดีกว่าไป รายได้ต่อเดือนจากการขายพันธุ์ครับผม
ก็ถ้าช่วงได้เยอะๆหน่อยก็ประมาณเดือนละ30,000กว่า
ปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เกษตรศาสตร์ครับผม